ท่านผู้ชมครับอย่างที่เป็นข่าวมาตลอดนะฮะ
ค่ะ
วันนี้มีกระแสข่าวทั้งวันว่าตำรวจไปขออนุมัติศาลที่จังหวัดมุกดาหารขอออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่
ค่ะ
และ ถ้าเราดูจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับที่จะวางแผงเช้าวันพรุ่งนี้พุธที่2มิถุนายนนี่ครับพาดหัวหลักพาดหัวใหญ่เลยนะครับออกหมายจับลุงพล ซ่อนอำพรางศพน้องชมพู่พาหลานขึ้นภูเขาไปตายรวบรวมหลักฐานเป็นปีเส้นผมหมัดน็อกปิดคดี
อื้อหือ
อืม
นี่ตรงนี้ไทยรัฐบอกเลยนะฮะสิ้นสุดการรอคอยศาลจังหวัดมุกดาหาร
ว่าแล้ว
อนุมัติออกหมายจับลุงพลฐานความผิด3ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีแล้วก็ไปต่อหน้า12ซึ่งมีรายละเอียดแบบ
อื้อหือ
พรุ่งนี้เช้าท่านอยากอ่านรายละเอียดเยอะๆเนี่ยท่านไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วติดตามแต่ว่าตอนนี้ติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว์ก่อน
ใช่ค่ะในรายละเอียดหน้า 12 ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่จะวางแผงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
มาดูรายละเอียดกันหน่อยเดี๋ยวฉันขออนุญาตย่อแต่เนื้อหาใจความไม่ตกหล่นแน่นอน
ครับ
เนื้อหาในหน้า 12 ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐระบุแบบนี้นะคะพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมได้มีการหอบแฟ้มสำนวนไปขอศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลค่ะนายชัยพลวิภาอายุ 44 ปีลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
ครับ
ฐานความผิดก็คือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปอันนี้คือข้อหานะคะ
ครับ
ที่มีการออกหมายจับลุงพลนะคะตำรวจบอกว่าตำรวจประมวลพฤติการแห่งคดีของน้องชมพู่ตั้งแต่ต้นเริ่มจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไปน้องชมพู่หายตัวไปเวลาประมาณ 9:11 น.ถึง 9:49 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 โดยมีน้องสดิ้งพี่สาววัย
ดูครับพี่น้อง
14 ปีเห็นเป็นครั้งสุดท้าย พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ ออกไปทำงานนอกบ้านประเด็นคือตำรวจบอกว่าถามพยานทั่วหมู่บ้าน
ครับ
ไม่มีใครเห็นชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาและเชื่อว่าเด็กผู้หญิงอายุแค่3 ขวบไม่มีทางเดินหลงป่าไปไหนได้ไกล จุดที่พบศพเส้นทางที่ไปเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่ามีพยาน2คนตำรวจบอกว่ามีพยาน2คนให้การว่าเห็นนายชัยพลวิภา เดินออกมาจากเส้นทางตรงนั้นน่ะตรงที่พบศพเนี่ยช่วงเวลา 9 นาฬิกากว่าๆอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะ
นี่คือที่ไทยรัฐลงเอาไว้นะฮะ
และ ใช่ค่ะและตำรวจบอกว่า
ครับ
อุปนิสัยของน้องชมพู่อะค่ะจากการสอบถามข้อมูลมาทั้งหมดถ้ามีคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องจะร้องโวยวายทันทีแต่ตอนที่น้องหายตัวไปไม่มีเสียงร้องเลยไม่มีการขัดขืนเลยไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเลยตรงนี้ตำรวจบอกว่าคนที่อุ้มน้องไปต้องเป็นคนรู้จักถึงจะเข้าถึงตัวเด็กได้ แล้วก็มี10คนค่ะ10คนที่ถือว่าเป็นพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ ประเด็นตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า จุดที่ไปที่ภูเหล็กไฟ จุดที่พบศพของน้องชมพู่อะค่ะ
หวยออกเลขลุงพล
คนทุกคนตรงนั้นเนี่ยเขายืนยันที่อยู่ของตัวเองได้
หวยออกทะเบียนรถลุงพลด้วยครับ
เขายืนยันที่อยู่ของตัวเองได้แต่ลุงพลไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ของตัวเองได้ชัดเจนนี่นะคะอันนี้คืออีกหนึ่งประเด็นนะคะ
คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยที่ลงอยู่ที่หน้า 12 ฉบับเช้าพรุ่งนี้บอกว่าเชื่อว่าบุคคลที่พาตัวไปต้องเป็นบุคคลที่รู้จักคุ้นเคยสามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ประกอบด้วยบุคคล
ค่ะ
10 คน
ค่ะ
แล้วบอกหลังจากเด็กหายตัวไปเนี่ย นายชัยพลขับรถกระบะ ไปรับพระที่วัดภูผาแอก
ใช่ค่ะ
คือมันจะไล่เลียงเหมือนกับที่เราติดตามข่าวมาตลอด
ใช่ค่ะแต่ทุกอย่างที่มันไล่เรียงเนี่ยมันมีความหมายและมีความสำคัญนำมาซึ่งการออกหมายจับ
นะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าหลังจากเด็กหายตัวไปนายชัยพลขับรถกระบะไปรับพระวัดภูผาแอกเพื่อไปส่งยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัด และได้พูดคุยกับพระที่เป็นพยานในเวลาต่อมาว่าหลานหายตัวไป
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงยังไม่มีใครในละแวกนั้นแจ้งแก่นายชัยพล
เป็นไงล่ะพี่น้อง
ถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ ขณะเดียวกันเมื่อสอบสวนถิ่นที่อยู่ห้วงเวลา 14:30 น.ถึง 16 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 วันนั้นคือที่ชมพู่หายตัว
ค่ะ
นายชัยพลไม่สามารถยืนยันได้ แต่กลับ ปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้พบกับพยานสองปาก บริเวณร่องน้ำบนภูเขา บนเขาภูเหล็กไฟ เป็นเส้นทางลงมาจากเขามุ่งหน้ากลับบ้านในลักษณะท่าทางมีพิรุธ นี่นะฮะ แล้วก็บอกว่าผลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีสันนิษฐานเวลาตายของเด็ก ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ของวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ถึงเวลา 14:30 น.ของวันที่ 13 พฤษภาคม 63 ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าในขณะที่เด็กถูกทิ้งไว้จุดแรก บริเวณท้ายหมู่บ้านก่อนทางขึ้นภูเหล็กไฟยังมีชีวิตอยู่ ก่อนมีการเคลื่อนย้ายไปบนจุดพบศพ สอดคล้องกับผลตรวจของนักโภชนาการ ระบุสภาพร่างกายของน้องชมพู่หากขาดน้ำในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงย่อมถึงแก่ความตายได้ โดยไม่ต้องทำร้ายร่างกาย ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร ได้เก็บวัตถุพยานหลายอย่างสำคัญสุด คือเส้นผมของเด็กที่ถูกหั่นจำนวนหลายเส้น
ใช่ค่ะ แล้ววัตถุพยานเนี่ยมันคือหลักฐานสำคัญนะคะ ทางตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลแล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้ว่า
ครับ
วัตถุพยานดังกล่าวเนี่ยค่ะมันคือหลักฐานชิ้นสำคัญ ในทันทีที่เจออยู่ในรถของนายชัยพลและเส้นผมของคนใกล้ชิดไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่พบศพ แล้วคนใกล้ชิดไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ครับ
มันตรงกับรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้รังสีเอ็กซเรย์จากสถาบันวิจัยแสง ซินโครตรอนองค์การมหาชนสอดรับกับผลการเข้าเครื่องจับเท็จ ก็เลยสรุปได้ว่าตอนเข้าเครื่องจับเท็จตำรวจบอกว่านายชัยพลมีพิรุธในการตอบคำถาม พยานหลักฐานทั้งหมดนะคะของคณะทำงานผบ.ตร.เนี่ยก็บ่งชี้ได้ว่านายชัยพลหรือลุงพลเท่านั้น
ครับ
ที่จะนำตัวน้องชมพู่ไป และมีการทอดทิ้งไว้ในจุดแรก เพื่อกลับมาทำธุระ หาพยานบุคคลอ้างอิง แล้วกลับเข้าไปพาตัวเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ทิ้งไว้ในป่าลึก ที่ไม่มีผู้คนเพื่อให้พ้นไปจากตัวเองและเป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำขาดอาหารถึงแก่ความตาย ก่อนกลับมาจัดฉากอำพรางคดีให้หลงเป็นเรื่องฆาตกรรม ล่วงละเมิดทางเพศด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าตัดเส้นผมจงใจให้คล้ายเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำ หวังเบี่ยงไปถึงคู่กรณีขัดแย้งของพ่อเด็ก นำไปสู่การรวบรวมพยานหลักฐานให้ทางพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมเสนอศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับค่ะนี่เราอ่านอย่างละ